กับงานวันนี้
โอ้โฮจริง
เตรียมตัวนานไหมกว่าจะมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์แบรนด์นี้
คืออย่างที่พี่นิวเยียร์บอกว่าเต็มตัวคุยเรื่องรายละเอียดมากันตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วครับ แล้วก็ตั้งแต่วันแรกที่ผมรู้ว่าพี่นิวเยียร์กับพี่กานต์ให้โอกาสผมได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นะครับ ก็ตื่นเต้นเพราะรู้สึกว่ามันเป็นงานพรีเซนเตอร์งานแรกของเราด้วย เราคิดว่ามันเป็นงานที่ใหญ่พอสมควรเหมือนแบบมัน up ไปอีกสเกลหนึ่งครับ แล้วก็ความรู้สึกแรกคือเรารู้สึกว่าเราจะทำออกมาได้ดีไหม แต่พอหลังจากนั้นได้มีเวลาเต็มตัวครับ แล้วก็ได้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัว RisebyNur จริงๆรู้สึกว่า แค่ตัวผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดก็ก็ดีมากแล้วครับ ผมแค่แบบเป็นส่วนเล็กๆที่คอยคอย support ตัวแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักแล้วก็ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ ก็มาถึงจุดนี้แล้วรู้สึกดีใจแล้วก็โล่งไปอีกเปราะหนึ่งครับ หลังจากนี้ก็ อยากทักตั้งใจทำงานเป็นพรีเซนเตอร์ของ RisebyNur ให้ดีๆต่อไป แล้วก็ไม่ว่าจะแบบมีโอกาสไหนที่ได้เจอกับพี่ๆแฟนคลับก็จะคอย support ตลอดไปครับ
พี่มีการเตรียมตัวดูแลตัวเองยังไงเพื่อแบบตอบโจทย์กับผลิตภัณฑ์กับ
อ
ในฐานะพรีเซนืเตอร์เลย
ม ผมว่าอย่างแรกคือเป็นพรีเซนเตอร์ผมอยากเตรียมตัวด้วยการดูแลผิวตัวเองอยู่แล้วเป็นประจำครับ แล้วก็ลองใช้ตัวผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเองเลย เพราะเราอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง เหมาะกับเราไหม พอหลังจากที่ได้ลองแล้วอะครับทุกคนมันมันเหมาะกับผิวผมจริงๆ แล้วก็ยิ่งมันมีสูตรที่ว่าช่วยเขาเรียกว่าคุมปัญหาเรื่องของสิว เพราะฉะนั้นก็ ทุกๆคนสามารถใช้ได้เลย
ไม่ต้องกังวลด้วยว่าเอ้ยทาครีมกันแดดจะเป็นสิว
ไม่ต้องกังวลเลย ใช่ใช่ครับผมรู้สึกว่าเหมาะมากแล้วก็อยากแนะนำให้กับทุกคนได้ใช้ครับ
แต่งานวันนี้แฟนคลับต่างประเทศมาเยอะมากแปลกใจไหมทำไมแฟนคลับต่างประเทศเยอะขนาดนี้
แปลกใจครับว่าปกติก็จะเจอพี่ๆแฟนคลับอ่าตามตามงานซีรีส์ตามงานอิเวนต์แต่อันเนี้ยคือเป็นงานเดี่ยวของผมแล้วก็ไม่คิดว่าพี่ๆแฟนคลับจะเขาเรียกว่ารวมตัวแล้วก็บินมาหาผมกันเยอะขนาดนี้ใช่ครับรวมถึงพี่ๆแฟนคลับชาวไทยด้วยที่ก็สละเวลามาหาผมแล้วบางคนก็เอาของขวัญมาให้มาให้กำลังใจกันถึงที่งานเลยครับ อืม
อ่า <chuckles> อย่างนี้คือแบบตอบโจทย์ตอนนี้แดดทั้งแดดประเทศไทยทั้งที่เราถ่ายพวกนี้ด้วยตอนนี้สบายใจที่จะออกสู้แดดแล้วใช่ไหมคะ
สบายใจมากครับโดยเฉพาะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าประเทศไทยส่วนใหญ่เราเราจะเจอกับอากาศร้อนบ่อยใช่ไหมครับถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะมีเอ่อพายุเข้าบ้างก็ตามแต่ว่าต่อให้เราอยู่ในร่มครับทุกคนเราก็ยังเจอแสงไฟแสงอะไรอยู่ซึ่งมันยังทำร้ายผิวครับทุกคนซึ่งการพกครีมกันแดดที่ที่เหมาะกับเราเอาไว้มันมันช่วยปกป้องผิวเราให้สุขภาพดีต่อไปครับ
แล้วอย่างเขาเขาบอกว่ามี plan กันอีกมากมายที่จะได้ไปใกล้ชิดกับแฟนคลับแค่ไหน
ใช่ครับก็อย่างอิเวนต์ล่าสุดที่ทุกๆคนน่าจะได้ยินบนเวทีแล้วก็คือเป็นเป็นทริปสองวันหนึ่งคืนที่จะให้พาทุกคนไปสนุกกันที่แบบไปเที่ยวทะเลครับซึ่งแบบที่ผ่านมาผมก็จะบอกตลอดว่าแบบถ้ามีโอกาสอะผมอยากจะพาพี่ๆแฟนคลับไปเที่ยวทะเลด้วยกันซึ่งนี่ก็ถือแบบเป็นโอกาสที่ดีเลยครับ
อย่างงานวันนี้เดี๋ยวจบเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรม
อืม
fansign กับแฟนคลับอีก
ใช่ใช่ครับโอ้
ใช่นะฮะกับแฟนคลับต่างประเทศที่มาหาเราอะไรอย่างที่อุตส่าห์บินมาเราแบบเตรียมตัวเตรียมพร้อมยังไง
เตรียมจริงๆเตรียมตัวเองให้ให้พร้อมที่สุดแล้วก็สุขภาพดีเพราะว่าทุกๆครั้งที่ได้เจอกับพี่ๆแฟนคลับอะครับพี่ๆทุกคนจะเอาของขวัญมาให้ให้กำลังใจผมไม่ว่าจะเป็นงานไหนๆก็ตามอย่างแรกที่ผมตั้งใจรู้สึกก็คือไม่ว่าทุกคนจะมาจากไหนผมอยากมอบความสุขกับรอยยิ้มกลับไปให้กับพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับ
ขอย้อนกลับไปเรื่องของตัวทริปหน่อยเนาะทริปนี้จะมีเมื่อไหร่นะคะ
ตัวทริปใช่ไหมครับจริงตอนนี้อยู่ในเรื่องของการวางแผนอยู่ครับแต่น่าจะหลังจากนี้อีกไม่นานมากครับทุกคนทุกคนก็น่าจะได้ทราบรายละเอียดแล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ RisebyNur ครับทุกช่องทางเลย
แต่ไม่กี่วันนี้เราจะได้ติดตามกันแล้วผลอีกหนึ่งผลงาน
ใช่ ใช่ครับ
ต้องรักมหาสมุทรเก้ากันยานี้ให้เก้ามิถุนา
<laughs> ครับผมเก้ามิถุนายนนี้แล้วครับก็
ไวมาก
ขอฝากเป็นอิเวนต์ดู อี พี หนึ่งพร้อมเรียกว่าพร้อมๆกับผมแล้วก็พี่ๆทุกคนในค่ายนะครับที่เอ่อโรงหนังที่ โช ดี ซี ครับผมโรง Bravo ครับวันที่เก้ามิถุนายนนี้ก็น่าจะได้ติดตามแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยของผมที่จะได้ดู อี พี หนึ่งพร้อมๆกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยเพราะว่าจนถึงตอนนี้ครับทุกคนผมได้ดูแค่ trailer แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการเรียกว่าดู อี พี หนึ่งเลยสักครั้งหนึ่งครับเพราะนั่นน่าจะเป็นวันที่ตื่นเต้นอีกหนึ่งวันด้วยกันครับ
เริ่มทางค่ายเริ่มโปรโมทเริ่มอะไรมาพอสมควรแล้วเห็นกระแสตอบรับแล้วเป็นไงบ้างอุ่นใจขึ้นไหมฮะกับการที่จะได้ดูอีพีหนึ่งของแฟนคลับ
มัน มัน โอ้โฮมันใจฟูครับพี่หนุ่มเพราะว่าหลังจากที่ได้เห็น feedback ทุกๆคนต่างบอกว่าแบบอุ๊ยดีมากเลยทุกคนต่างชมแล้วก็มีพี่ๆหลายๆคนมีพี่ผู้ใหญ่ที่บอกโอ๊ยทำออกมาได้ดีนะรอติดตามผมรู้สึกว่าแค่คำว่ารอติดตามผลงานจากเป็นผลงานที่ผมตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดด้วยครับก็แค่นั้นมันแบบมันทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็ตั้งตารอวันนั้นมากๆเลยครับ
เออมันดีมาก วันนี้ฉายเดี่ยวเนอะ
ฉายเดี่ยวครับ
คุณคุณฟอร์ดเขาไม่มาด้วย
ใช่ไม่ได้มาด้วยครับ
เป็นไงบ้างเขาส่วนตัวเขาเป็นไงบ้างสำหรับคุณฟอร์ดสำหรับ
โอ้ช่วงช่วงนี้ก็ยังแบบคุยเล่นน่ารักกันครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่เตรียมตัวจากที่จะมีจะเริ่มมีงานเข้ามาเยอะขึ้นหลังจากนี้ด้วยครับก็ฟอร์ดเขาก็ติดภารกิจเหมือนช่วงนี้กำลังสร้างบ้านสร้างบ้านเนี่ยเขาก็ก็จะคอยอัปเดตกันตลอดว่าแบบว่าบ้านเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ก็เป็นคนสวนอยู่
สำหรับ อ่า
กำลังปลูกต้นไม้ครับส่วนผมก็กำลังเตรียมตัวเหมือนกันแบบจัดห้องให้ให้มันโล่งขึ้นแล้วก็ให้สวยขึ้นครับเหมือนกัน
เขาตื่นเต้นมันเขาเขาตื่นเต้นเหมือนเราไหมกับงาน
โอ้
อี พี แรกที่จะได้ดู
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากทุกครั้งโดยเฉพาะฟอร์ดเขาดูดูด้วยเหมือนแบบคอยอัปเดตตลอดว่าแบบเนี่ยผมอะเปิดดูคลิป trailer วันละสิบรอบยี่สิบรอบ
เออ
แล้วก็จะบอกตลอดอย่างล่าสุดผมเห็นคร่าวๆก็เหมือนมีอัด react ด้วยคลิป trailer ของซีรีส์ต้องรักมหาสมุทรครับแล้วก็ดีใจที่แบบยังได้ทำงานกับกับน้องอยู่แล้วก็เราทำมาถึงจุดนี้ก็เรียกว่าไม่มีอะไรที่แบบไม่พร้อมที่จะสู้ไปกับฟอร์ดแล้วครับ
แค่ trailer ที่ปล่อยมาก็ล้านวิวแล้ว
งานหลังจากนี้ ผมดีใจมากเลยครับสิบ
มันใช่ไหม
สิบวันหนึ่งล้านวิวครับพี่หนุ่มขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนมากครับที่ให้การ
เออเออ
support พวกเราดีเสมอครับใช่
อุ่นใจขึ้นเยอะเนอะพอแค่ trailer ปล่อยมาไม่กี่วันก็คือล้านวิวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆอุ่นใจขึ้นเยอะมากแล้วครับแล้วก็มันเป็นผลงานเรียกว่าชิ้นที่สองที่ผมกับฟอร์ดได้รับบทที่จะต้องพาคุณต้องรักกับมหาสมุทรไปให้ถึงฝั่งฝันด้วยครับซึ่งตอนเนี้ยหลายๆคนน่ะอาจจะยังแบบยังไม่ได้ดูซีรีส์ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนิยายก็ออกแล้วด้วยก็ทุกคนสามารถไปหาเอ่อเรียกว่าไปอ่านตัวนิยายก่อนได้ครับ
อ่า อืม
รอบพิเศษยังไงนะคะ ขายรอบพิเศษของแฟน
อ่ะ
ครับผมก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ยังมีบัตรว่างอยู่นะคนก็สามารถไปซื้อบัตรกันได้นะครับ โดยตัวซีรีส์ อี พี หนึ่งจะฉายกันวันที่ เก้า มิถุนายนนี้นะครับ ที่ โชทีซี ครับโรงบราโวครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ